สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศตลาดเช้าริมแม่น้ำสะแกกรัง จังหวัดอุทัยธานีกัน ที่นี่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น มีพืชผักและสินค้ามากมาย ที่ชาวบ้านนำสินค้าและของหาทานได้ยากในสมัยนี้มาจำหน่าย เช่น ส้มซ่า ผลำ เห็ดเผาะ มันนก และเห็ดโคน นอกจากผักผลไม้แล้ว ที่นี่ยังมีปลาแม่น้ำสดๆ ที่ชาวบ้านนำมาจำหน่าย และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น นำมาทำเป็นปลาย่างและปลาป่น ทั้งยังมีอาหารปรุงสำเร็จพร้อมทาน ปลาช่อนทอดกรอบนอกนุ่มในพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ปลาแรดทอดกรอบสีเหลืองทองหอมกรุ่น ปลาดุกย่างหอมๆเนื้อแน่นรสชาติกลมกล่อม ปลาแม่น้ำสดย่างเนื้อหวานฉ่ำ ในด้านของหวานก็มีขนมแปลกชื่อแดกงา ตามด้วยข้าวเม่าคลุกที่คั่วมะพร้าวกันสดๆ ซื้ออาหารกันเรียบร้อยแล้ว เราไปตักบาตรกัน โดยทุกเช้าจะมีพระสงฆ์มาบิณฑบาตที่ริมน้ำ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของตลาดเช้าริมแม่น้ำเมืองอุทัยธานี เป็นตลาดโปรดที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมีโอกาสได้มาเยือน